สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่เกม Fly Out นะครับเนาะ มื้อนี้เนาะ ผมสิพาทุกคนมาลองเล่นเกมไขปริศนานะครับเนาะ ด่านของเฮาก็สิมีหลายด่านนะครับเนาะ ก็สิเป็นด่านห้องของโอตาคุ แล้วก็ 2 ถนนนะครับเนาะ 3 ห้องผู้ร้าย 4 เรือโจรสลัด 5 ถนนอาหาร แล้วก็ร้านอาหารหมุน แล้วก็ 6 ออฟฟิศ 7 ซอยตัวประกัน 8 ในวันที่ฝนตก โอ้ ในวันที่ฝนพรำเธอคิดถึงกันบ้างไหม โอ้ย ไม่ใช่ละ สมบัติในทะเลรี 8 เออ ไม่ใช่ 8 9 สุดสัปดาห์ของหมูน้ำใช่ไหม 10 ห้องโอตาคุผู้หญิง แล้วก็บทที่ 2 มันจะมีหลายด่านทุกคน แต่ว่าเรามาลองเล่นด่านแรกกันเลยดีกว่าเนาะ เอาเป็นว่าไปเริ่มกันเลย เขามาถึงด่านที่ 1 เป็นที่เรียบร้อย โอ้โห เขาบอกนะครับ ที่นี่มีไอเทมทั้งหมด 4 อันที่จะต้องรวบรวม ทุกอันมีระดับความยากที่จะหาเจอแตกต่างกัน ไอเทมข้างล่างนี่อย่าว่าได้สิให้เฮาหา อันแรกก็สิเป็นกระดาษ อันที่ 2 เป็นดาบ อันที่ 3 เป็นจดหมาย 4 ตุ๊กตาแม่นบ่วะ กดอะไรเนี่ย อ๋อ นี่เด้ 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 พอแล้ว โอ้โห เฮาเจอแล้วอันหนึ่ง เอ้ย มื้อนี้ โอ้ย นอนก่อน ตื่นสายอีหลีเฮา ปื๊ด นอนตื่นสายอีหลี เอาละ หาอันต่อไปเข้า ดาบ ดาบ เยี่ยม มันค่อนข้างง่ายสำหรับคุณ เราไปหาไอเทมที่เหลือกันต่อเถอะ ไอเทมที่เหลือคือดาบทุกคน อยู่ไสเอ่ย อยู่ไสเอ่ย เอ้ย เอ้ย หั้นเด้ หั้นเด้ พอแล้ว โอ้โห มาแอบอยู่นี่เอง อะไรเนี่ย คือคน โอ้โห เจอจดหมายใต้ถังขยะ ตุ๊กตาครับ อันสุดท้ายตุ๊กตา หาก่อน หาก่อน ใส่วะ อะไร อะไร เฮ้ย อะไร เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ อ๋อ เขาต้องเอาเงินไปไขเอาตุ๊กตาในอันหุ่นยนต์ โอ้ ซับซ้อนอีหลีวะ เอ เขาได้รับวาดภาพห้องของโอตาคุเรียบร้อยครับ
อ๋อย วันนี้ไปช้อปปิ้งกันค่ะ โอ้ย วันนี้รวยนะจ๊ะ รวย จะมีผู้ชายแถวไหนสนใจแล้วไหมนะ วันนี้แต่งตัวเซ็กซี่มากเลยจ้า
เอาละครับ เฮาต้องหาไอเทมทั้งหมด หาไอเทมนะครับเนาะ เอาละ ไอเทมแรกก็คือถังดับเพลิง อยู่ไสวะ อยู่ไสวะสู ถังดับเพลิงอยู่ไส ตุ๊กตาหมี เอ้ย เดี๋ยวเกือบ ป๊าด หาซับซ้อนอีหลี เฮาต้องเบิ่งดีๆ นะครับเนาะ
เอ้ย ไม่มีทางหาเจอหรอกค่ะ
เอ้ย มากล้าดูถูก เฮ้ย ให้ดีพอแล้ว เย้ เอาพอแล้วครับทุกคน อันหนึ่งแม้ไปติดเทิงอันตู้ พอตุ๊กตา ก็เก็บไปเลยสิคะ รออะไร เกือบ โอ้โห อุ๊ย เกือบ เก็บบ่ได้ เก็บบ่ได้ โอ้โห เก็บได้แล้วครับทุกคน มันเล็กเกิน อันต่อไปเหลือ อ๋อ เจอแล้ว เจอแล้ว ดาว เหลือดาว โอ้ ฮีเด เย้ เอ้า มาทันเบิดติ ห่ามเอ้ยวะ ใส่ละ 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 เอา <laughs> เดี๋ยว มันเหลืออันนี้ ปื๊ด บักหลายวะ เหลือช่อดอกไม้แล้วก็ลูกอม เราต้องหาดีๆนะครับทุกคน เดี๋ยวให้อีห่านี่มันเดินไปก่อน แต่มันสิวนลูปกลับมาหม้องเก่า เอาละครับเดินไปก็สิมีแบบ ลานด้านไม่ด้านเก่าๆโอ้กูก็บอกผิดบอกถูกอยู่เนี่ยเนาะสู เอาเป็นว่า ถึงร้านนี้แล้ว เราต้องหาดีๆครับทุกคน เกมนี้มันสิให้ทายปริศนาไขปริศนาแล้วก็หาของเนาะครับเนาะ ถึงด่านนี้แล้วถึงร้านตัดผมแล้วโอ้ยเฮเดพอแล้วเย่ อันนี้ก็ลูกอมเย่ได้ไปแล้ว2อันครับทุกคนเหลือแมวแมวของเทิงแมวของเทิงนก เรียบร้อยครับ เหลือพระฤาษีโอ้พระฤาษี <laughs> บ่แม่นพระฤาษีอันคนแค่ทั้งเจ็ดสนดอกถังน้ำจดหมาย กระป๋องแล้วก็กระดิ่ง ใส่ละกระดิ่งอยู่ใส่ละ กล้วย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 ก่อนกล้วยก่อน อ้ายอ้ายไม่ทันโอ้โหไม่ทันทุกคน เอาได้ไหมเนี่ยอันนี้เอาได้ไหมโอ้ได้เอาได้เอาได้ เอาอันนี้ด้วยทุกคนนก เหลือแค่ อะไร เหลือแค่ลูกโป่งกระต่าย รถเข็นรถเข็น ดอกไม้ ดอกไม้โอ้ยทันอยู่ทันอยู่เกือบไม่ทัน แล้วก็จะเหลือแค่กระดิ่งแล้วก็จดหมายแล้วก็ลูกโป่งนะฮะทุกคน เอาล่ะเราต้องหา จะถามว่าปวดขาปะคะคุณหญิง
ไม่ปวดขาสักนิดเลยค่ะ
โอ้โหถือซะว่าน้องขาคุณนี่สุดยอดเอาละฮะเหลือแค่โอ้โหเหลือแค่กระดาษนะฮะทุกคนนี่ก็เก็บไปเลยสิคะ กระดิ่งกระดิ่ง ด่านนี้มันค่อนข้างจะยากนะครับเพราะว่าไอเทมมันมีหลากหลายมากเลยนะฮะทุกคน หลายบักคักจ้าบอกเลยเอาละฮะตอนนี้ ก็ได้แต่รอรอรอ เสร็จละเสร็จละ เราสามารถเลื่อนไปนี้ได้ปะวะโอ้บ่ได้ครับ เอาละฮะไกลแล้วไกลแล้ว ลูกโป่งลูกโป่งโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยเกือบเกือบโอ้โหเกือบกาย ไอ โอ้โหพูดคำหยาบไม่ได้ทุกคน <laughs> บอกคำหยาบไม่ได้ ใช่ละใช่ละคือนานหอดแท้แล้ว เอ้ยเหลืออันเดียวทุกคน เหลือแค่ อันนี้นะฮะ กดมั่วไปเลยหามันปูว่า ไม่ใช่ต้องอยู่น้ำซอกน้ำตึกนี่แหละครับโอ้ยได้แล้วเย้ ในที่สุดเราก็เฮ็ดได้ได้3ดาวไปแล้วฮะตอนนี้
ดูเหมือนว่าคุณจะจับทางทักษะการผ่านด่านได้แล้ว ต่อไปเรามาเล่นเพื่อท้าทายด่านต่างๆกันเถอะ โอเค เมื่อพบกับไอเทมที่หาไม่เจอ สามารถใช้แว่นขยายเพื่อช่วยหาได้
อันนี้ก็จะเป็นแว่นขยายนะครับ ที่เราจะสามารถช่วยทุกคน เอาละฮะ ลากสเปรย์พ่นน้ำยาบนตู้หนังสือไปไว้ตรงบริเวณรอยคนเมื่อปล่อยแล้วเมื่อปล่อยมือแล้วจะได้รับอะไรไหน ทดสอบสายตาของคุณ รีบรวบรวมไอเทมให้ครบเพื่อผ่านด่าน 3 ดาว โอเค ยังไงต่อ อันนี้เป็นเกิบใช่ไหม อ๋อ ได้แล้วทุกคน มันก็ค่อนข้างจะซับซ้อนนิดนึงนะฮะ เอาละ เราหาเทียนก่อนดีกว่า เฮ้ย เดี๋ยว มันกดยากแท้ไม่มีเบาะแสนี้นะฮะ เอาละฮะ เอากดไปได้ เดี๋ยว โอ้โห มีรหัสนี้ด้วย ไม่ใช่ โอ้โห ยังไง เฮ้ย 696 ก็เปิดไปเลยสิคะ 696 ใช่ไหม มันต้องเป็นรหัสลับอย่างบางอย่าง 6 9 6 ไปเลย โอ้โห เจอหนังสือเรียบร้อยครับ เหลือแค่เทียนนะฮะทุกคน เทียนมันต้องใช้เทียนหมดนะฮะ อันนี้เทียนยังไม่หมด เราต้องหาอะไรบางอย่างทำให้ เทียนดับนะฮะทุกคน อ๋อ เปิดหน้าต่างลมก็จะเข้ามานะฮะ เทียนก็จะดับ แล้วเราก็ได้นี้นะฮะ แล้วก็รวมไปถึงแมงมุมด้วยนะฮะทุกคน แล้วก็ถุงมือ เอ๊ะ ถุงมือ อ๋อ มันอยู่ในลิ้นชัก เย่ เรียบร้อย อู้ เกมนี้นะครับ ต้องใช้สมองแล้วก็ความคิดแล้วก็ อะไรวะเขาเรียก ต้องใช้แบบ อะไรวะ <laughs> ช่างมันเถอะ ทุกคนก็รู้อยู่ว่ามันต้องใช้สมองนะฮะทุกคน เอาละฮะ มาถึงด่านโจรสลัดเป็นที่เรียบร้อย ป๊าด โจรสลัดผู้นี่เป็นนักผจญภัยที่ยิ่งใหญ่ออกล่าฟ้าเขียวไปทั่วทุกมุมโลก แม้แต่มหาสมุทรกว้างเนี่ยก็ไปมาหมดแล้ว มาหาต่อนะครับทุกคน ดาบอันแรกดาบนะจ๊ะ เอากดไม่ได้นะจ๊ะ ดาบน้อยใช่ไหม อันนี้ก่อน หมวกโจรสลัด โอ้โห โอ้โห มันกด
เฮ้ยมึงอย่ามาแย่งหมวกกูก็แล้วกัน
โอ้โห ไม่แย่งก็ได้ครับ ไม่แย่งก็ได้ เอาน้ำก่อน ต้องเทน้ำใช่ไหม เดี๋ยว เอ้ย เดี๋ยว มันเปิดยังไงอะ อ๋อ เราต้องเอา กะลานี้ไปไว้ตรงนี้ แล้วก็น้ำก็สิหยดติ๊กติ๊กติ๊ก ต้องใช้เวลาโดน โอ้โห ได้แล้วครับทุกคน เหลือแค่ แผนที่ของโจรสลัดนะครับเนาะ เฮ้ย ทำไงดี ที่ทำไงดีวะ โอ้ย ไม่แย่งให้ก็ได้ ไม่แย่งก็ได้ เปิดไปก่อน เปิดก่อน อ๋อ ได้แล้ว ได้นี้นะทุกคน เหลือแค่อะไรทุกคน เราต้องกดมั่วก่อนนะฮะ เหลือแค่ดินสอ ขโมยไปเลยสิคะ อะไรอีก อะไรอีก โอ้ย มันออกไม่ได้ทุกคน มันต้องทำยังไงอะ หมวกโจรสลัด มันก็เอาไม่ได้นะฮะทุกคน เหลือแค่ดาบใช่ไหม ไม่มีเบาะแสนี้อะไรเนี่ย มีเบาะแสไหม ไม่มีเบาะแสสักอันเลยฮะทุกคน เราต้องทำยังไงอะ อะไรเนี่ย เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ อ๋อ อะไรอย่าว่านะให้กินโอ้โห กินไปเลยครับกินสิ กินก่อนจังหวะนี้แหละ ได้ไปแล้วโอ้โห ในขณะที่มันกินเหล้ามันก็ไม่สนใจเงินนะฮะเราได้เงินไปแล้วทุกคนเหลือแค่ หมวกโจรสลัดแล้วก็ แผนที่นะฮะ ยังไงดีทำยังไงดีเนาะ ยังไงยังไงยังไงโอ้โหนี่ไงนี่ไงนี่ไงเจอแล้วโอ้โห ท้าทายด่านถัดไปได้แล้วจ้า อ๋อเอาแค่นี้ก็ได้ใช่ไหม ก็นึกว่าจะเอาหมดโอเคไม่เป็นไรแต่ว่าถ้าเราเอาหมดเราก็จะได้3ดาวนะฮะทุกคนแต่ว่าถ้าเฮาได้หน่อยเฮาก็จะบ่ได้3ดาว ด่านนี้เป็นอย่างที่ยากที่สุดเพราะว่าไอเทมมีหลากหลายชนิดเลยฮะแต่ว่าเฮาต้องหาให้ได้เอาล่ะมาเริ่มเลยดีกว่าด่านนี้ต้องใช้เวลาจักหน่อยเนาะ แฮมเบอร์เกอร์มันมีแต่ของกินเนาะครับไอเทมแต่ละอย่าง อันนี้มันบ่วะ แมนแมนแมน แมนกดไปมั่วๆเลยเนี่ย แมนกดไปเลยโอ้มันแมนทุกอย่างวะ อะไรโอ้แมนแมนแม่ขโมยของกล่องวงจรปิดอันนี้ก็แมน ถ้าเวลาเฮาบ่จำเป็นต้องเบิ่งไอเทมก็ได้ครับหรือว่าเฮาสิเบิ่งก็ได้เพราะว่าเฮาต้องกดมั่วไปเลย <laughs> กดมั่วๆไปเลยจ้า แต่ว่าก็ย่างช้าแต่ว่า จึ๊บจึ๊บ อึบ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 ก็เก็บไปเลยสิคะ แมนบ่ของเรื่องแมนบ่ โอ้กดบ่ได้บางนี่ หวังว่ารถสิมีของให้เฮาเก็บโอ้มีอยู่แล้ว มีบ่เหลือหยังอีก เหลือหยังอีกวะ เหลือแค่ขนมปังบ่วะแม่นแม่นเหลือแต่ขนมปัง เอาละฮะสิ่งสุดท้ายอยู่ข้างเทิงได้แล้ว โอ้โหมีแหลกนิดนึงมีแหลก และแล้วเฮาก็ได้3ดาวไปเป็นที่เรียบร้อย
ฉันไม่ใช่ผู้หญิงเจ้าชู้ไม่ใช่ผู้หญิงลากลูแต่ฉันเป็นหญิงหลั่นล้า
โอ้โหฟังเพลงอยู่แล้วจ้าเอ้ยใช่แล้วฉันฟังเพลงโอ้โหแก้เครียดสักนิดนึงโอเค เรามาหาของกันต่อเลยดีกว่าสิ่งที่เราต้องหาคือ สมุดการ์ดใช่ไหมโอเคในละหาก่อน ปิดเสียงเพลงก่อนฮะ อะไรเนี่ย อะไรยังไง อ๋อไปกดแก้วน้ำใช่ไหมโอเค แล้วเราก็จะได้นี่มานะฮะ ตัวอม อ๋ออย่างนี้ใช่ไหม เดี๋ยวดูก่อนดูก่อนมันยังไงต่อ ต้องรอให้อันนี้ออกดอกออกผลก่อนนะฮะ ยังไงอะ จั่งใดวะ อ๋อ ได้แล้วนะฮะ ตัว S แล้วก็หนังสือ หนังสือก็เก็บไปเลยสิครับ นี่ไง ได้แล้ว ได้แล้ว ยังไงต่อ อ๋อ ต่อ ปะติดปะต่อใช่ไหม มันก็จะได้รูปภาพนะฮะทุกคน ไงต่อ ในลิ้นชักมีอะไรไหม อ๋อ มีอยู่ มีอยู่ อ๋อ นี่ไง นี่ไง เจอแล้ว คือเหลืออีกอันเดียวนะฮะทุกคน อันนี้ไม่ต้องใช้กุญแจเหรอ คูณ 5 เดี๋ยวนะ ดินสอ โอ้ย ไม่ได้อะไรเนี่ย เฮ้ย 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 เจอแล้ว อะไรเนี่ย โอ้โห มันเปิดไม่ได้ทุกคน ตื่น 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 ตื่นได้ไหม โอ้โห ได้แล้ว ได้แล้ว ได้แล้วนะฮะ อันหนึ่ง มันต้องเปิดอันนี้นะฮะทุกคน เดี๋ยวที่กล่องกับเค้ก อ๋อ เข้าใจแล้ว เขาต้องเปิดหน้าต่างให้แสงแดดมันเข้า ดอกไม้ก็จะได้สังเคราะห์แสง โอ้โห โง่ไปแล้วนะเราเนี่ย เอาละฮะ เปิดแล้วก็เก็บไปเลยสิคะ ได้แล้วนะจ๊ะ เหลือแค่เค้ก แล้วก็รูปภาพนะฮะ เราจะทำไงดีอ่ะ อ๋อ ได้กุญแจมาแล้วนะฮะทุกคน ไขไปเลยสิคะ โอ้โห ได้กล่องหัวใจนะฮะ ได้รับของพิเศษกล่องข้ามแสนรัก เก็บ เหลือแค่รูปภาพ โอ้โอ้ เขาเจอรูปภาพแล้ว อยู่ใต้กกไม้ ก็เก็บไปเลยสิคะ และแล้วเราก็ได้รูปภาพมาเป็นที่เรียบร้อย เก็บไปเลย และในที่สุดเราก็ได้ทั้งหมด โอ้โห ได้รับวาดภาพออฟฟิศนะฮะ และแล้วเราก็ผ่านนะครับเนาะ ได้ 3 ดาวไปเป็นที่เรียบร้อย ก็เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับเกมนี้นะครับเนาะ ถ้าใครอยากเล่นก็สามารถเล่นได้นะครับเนาะ ง่ายๆ คลายเครียด คลายเครียดไปได้เครียดกว่าเก่า ก็จะเป็นเกมไขปริศนานะครับเนาะ ให้เฮาไขปริศนาเอานะครับเนาะ มันก็สิมีหลายด่านนะครับเนาะ คันผมเล่นผมก็สิเล่นบ่ไหวนะครับเนาะ เอาเป็นว่าทุกคนถ้าใครสนใจก็สามารถเล่นได้นะครับเนาะ คลายเครียด ไม่ใช่คลายเครียด คลายเครียดยิ่งเครียดกว่าเดิม โอเค เอาเป็นว่าสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อน ถ้าใครมักคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ให้ผมนำด้วยครับ แล้วก็ที่สำคัญนะครับ อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อที่สิบ่พลาดการแจ้งเตือนของผมเนาะครับเนาะ เอาเป็นว่ามื้อนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบาย